สวัสดีครับครับนี่เป็น พื้นที่ของตำบลยมบาทอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับ บ้านท่าไผ่หมู่ที่สาม นะครับ ที่ได้ประสบอุทกภัยจากแม่น้ำวังนะครับน้ำล้นมาท่วมถนนการสัญจรขณะนี้ลำบากมาก นะครับชาวบ้านหลายหมู่บ้านต้องใช้เส้นทางสายนี้รวมทั้งบ้านของแดงของเราด้วยตอนนี้ก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ ก็คงจะ ได้รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับให้พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ นะครับให้พระอาจารย์ได้รับทราบ ครับ ส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหานั้นอนาคตข้างหน้าก็ต้องมีการทำ คลองผันน้ำแม่น้ำวังสู่แม่น้ำปิงนะครับต้องใช้งบประมาณจำนวนมากคงเป็นเรื่องของทางรัฐบาลนะครับที่จะแก้ไขส่วนในระดับอำเภอจังหวัดนี่มันเกินขีดความสามารถนะครับฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ได้เห็นสภาพข่าวต่างๆได้รับทราบว่าประเทศไทยปีนี้ มีน้ำท่วมหลายจังหวัดนะครับรวมทั้งจังหวัดตากด้วยแล้วก็บ้านของแดงและหมู่บ้านรอบๆของจังหวัดนี้ก็ถูกแม่น้ำวังล้นตลิ่งเข้ามาท่วมเหมือนเหมือนกันนะครับส่วนงานกฐินสามัคคีวัดของแดงนั้นก็มีตามปกติก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับนะครับพี่น้องศรัทธาทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศอเมริกานะครับ วันนี้ผมกับหลวงพ่อพระครูอุปถัมภ์วัด เชิดปรีชาเจ้าวาดวัดคลองแดงได้มีโอกาส มาถ่ายทำวิดีโอนะครับชุดนี้เนื่องจากว่าอำเภอสามเงานะครับถูกน้ำท่วมรวมทั้ง บ้านคลองแดงด้วยทำให้วัดคลองแดงขณะนี้มีน้ำล้อมรอบ แต่ตัวภายในวัดนั้นก็มีน้ำบ้างนะครับ ส่วนรอบนอกนั้นชาวบ้านก็ถูกน้ำท่วมเสียหาย มีพืชผลการเกษตรด้วยฉะนั้นก็ขอฝากนะครับเรื่องของกฐินสามัคคีที่จะทอดกันในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เพื่อจะได้เป็นปัจจัยร่วมกันในการก่อสร้างศาลาการเปรียญนะครับซึ่งจะมีงานก่อสร้างฝ้าเพดานจำนวน หนึ่งพัน ตารางเมตรค่าก่อสร้างก็ตารางเมตรละห้าร้อยบาทนะครับก็ขอฝากและให้กับพี่น้องศรัทธาทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยตามกำลังทางของท่าน นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ใกล้จะถึงวันแล้วนะครับเพราะยิ่งท่านพระอาจารย์นะครับ ที่อยู่ซีแอตเทิลนะครับ ซึ่งก็คงได้มาเห็นบ้านวัดคลองไม้แดงของเราแล้วนะครับและวันนี้ ก็ยืนยันครับเราจะทอดกฐินแน่นอน ครับก็หวังในแรงจิตแรงใจแรงศรัทธาจากพี่น้องนะครับที่เมืองซีแอตเทิลและก็ทุกมลรัฐของอเมริกานะครับได้ร่วมทำบุญกันนะครับเพื่อจะได้สร้างศาลาการเปรียญนะครับให้แล้วเสร็จต่อไป นะครับนี่ก็เป็นช่วง แม่น้ำวังนะครับขึ้นมาล้นตลิ่ง ครับหลายหมู่บ้านด้วยความเสียหาย รวมทั้งบ้านของแดงของเราด้วยส่วนวัดคลองไม้แดงนั้นยังสามารถที่จะอยู่ได้นะครับ และก็จะได้มีงานทอดกฐินสามัคคีในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอ กราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ยมาร่วมเป็นศรัทธาให้กับงานกฐินสามัคคีปีนี้นะครับขอขอบคุณครับ
ก็ขอเจริญพรไปถึงพุทธบริษัท ผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศล ที่อยู่ต่างแดนหรือต่างประเทศหรือต่างถิ่นฐาน ก็ขอความเมตตาจากคุณโยม ได้ อนุเคราะห์สงเคราะห์ เสียสละทรัพย์เพื่อจะเป็นทุนการก่อสร้าง ศาลาการเปรียญ วัดคลองไม้แดง แห่งนี้ที่ภาพที่คุณโยมได้เห็นนี้ เพราะฉะนั้นก็ ขอความเมตตาจากคุณโยม นะให้เสียสละ เพื่อจะได้ นำปัจจัยของคุณโยมนั้นมาก่อสร้าง ศาลาการประเรียนแห่งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไป ด้วยดีด้วยความ ปรารถนาดีจาก คุณโยม ต่างสถานที่ก็ดีต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองก็ดี ฮะขอให้ความขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์ขอความเมตตาเสียสละเสียสละทรัพย์ของคุณโยม เพื่อเป็น ทรัพย์ภายในของคุณโยมที่คือเป็นบุญเป็นกุศล ที่จะนำโยมให้ ประสบความสุขความเจริญในวันข้างหน้าด้วยบุญกุศลที่คุณโยมเสียสละ ทรัพย์และ ปัจจัยไทยธรรมที่คุณโยมหามาด้วยกำลังกายกำลังความคิดของคุณโยม ด้วยเสียสละทรัพย์นี้เป็นบุญเป็นกุศลจะได้น้อมนำให้คุณโยมประสบแต่ความสุขความเจริญในภายภาคหน้า ขอบุญกุศลนี้จง เป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยนำส่งให้คุณโยมผู้เสียสละทรัพย์ มาช่วยกันก่อสร้างศาลาการประเรียนแห่งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดอันอันประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอให้สมประสงค์ผลจงทุกประการด้วยเทอญ
ครับสวัสดีครับพี่น้องศรัทธานะครับ สาธุชนทั้งหลายนะครับทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ สหรัฐอเมริกานะครับโดยเฉพาะยิ่งรัฐวอชิงตัน นะครับวันนี้นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะ เจ้าวาดวัดคลองไม้แดงนะครับ พระครูอุปถัมภ์วชิรปรีชานะครับ และผมคณะกรรมการวัด ได้มีส่วนนะครับ งานก่อสร้างนี้ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับ งานก่อสร้างศาลาการเปรียญที่มีความกว้าง สิบแปด เมตร ยาว สี่สิบห้า เมตรนะครับขณะนี้เราต้องการปัจจัยนะครับ ในงานก่อสร้าง ฝ้าเพดานนะครับจำนวน หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับที่ค่าก่อสร้างตารางเมตรละ ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นเงินจำนวนมากนะครับ ก็คงเกินกำลังหมู่บ้าน คลองไม้แดงของเรานะครับ และประกอบกับขณะนี้ก็เกิดน้ำท่วม นะครับ ในหลายหมู่บ้านรวมทั้งบ้านคลองไม้แดงของเราด้วย ก็ขอฝากนะครับ ให้ทุกท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในงานก่อสร้างฝ้าเพดานนะครับ กับวัดคลองไม้แดงในงานทอดกฐินสามัคคี ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้วครับ หรือเวลาไม่กี่วันครับ เพื่อจะได้ ให้หลายๆทุกๆท่านนะครับ ที่มีศรัทธาครับมาร่วมกันสร้างศาลาการเปรียญหลังนี้นะครับ ให้แล้วเสร็จต่อไปตาม กำลังศรัทธาของท่านครับ ขอขอบคุณครับ
การก่อสร้างศาลาการประเรียนแห่งนี้ จะใช้งบประมาณประมาณ ห้าล้าน ปัจจุบันนี้ได้สร้างไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ <coughs> อย่างที่คุณโยมได้เห็น ภาพที่ปรากฏขึ้นว่า เราก่อสร้างมาประมาณปีกว่าๆโดยมีความร่วมร่วมร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคณะศรัทธาได้เสียสละทรัพย์ <coughs> เพื่อจะสร้างศาลาการประเรียน ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และเป็นศาสนสมบัติของพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นคุณโยม <coughs> มีจิตศรัทธาก็ขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์ขอความเมตตาเสียสละทรัพย์ เพื่อจะ สร้าง <coughs> ทรัพย์ภายในของคุณโยมคือบุญกุศลในการสร้างศาลาการประเรียนในการปฏิบัติธรรมของ ชาว ชาวพุทธใน หมู่บ้านคลองไม้แดงแห่งนี้ศาลาการประเรียนแห่งนี้อาจจะใช้ประโยชน์ได้หลายๆทาง ทางราชการอาจจะเข้ามาช่วยมาใช้ ศาลาการประเรียนนี้ได้ เหตุผลก็คือว่าศาลาการประเรียนนี้มีความใหญ่โตพอที่จะบรรจุและจัดการประชุมในเรื่องงานต่างๆได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นอานิสงส์ใน อย่างอย่างมหาศาลที่คุณโยมจะได้รับในการส่งอนุเคราะห์สงเคราะห์ สละปัจจัยไทยธรรมเพื่อช่วย กัน <coughs> ช่วยกันก่อสร้างศาลาการประเรียนให้เป็น <coughs> ศาสนาสมบัติของพระพุทธศาสนาในการต่อไปเจ้าโยม